ลดน้ำหนักนะครับเจ็ดกิโลในหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับทั้งๆที่แทบจะออกกำลังกายไม่ได้เยอะเลยนะครับกินอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้หมอหนึ่งอธิบายให้ฟังนะครับว่าหมอหนึ่งให้นักเรียนคนนี้กินอะไรเข้าไปบ้างสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับก็ใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะครับแล้วอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าในแต่ละวันที่หมอหนึ่งอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักก็จะมีทั้งกำลังใจนะครับมีเคสตัวอย่างแล้วก็มีวิธีให้เอาไปลองทำง่ายๆด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับว่าวันนี้เราจะสอนอะไรกันบ้างนะลดน้ำหนักเจ็ดกิโลหนึ่งเดือนนะครับกินอะไรบ้างที่หมอหนึ่งจะพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นมาจากนะครับนี่นะครับนักเรียนท่านนี้เนาะนะครับเขาอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ของหมอหนึ่งเนาะเขาลดน้ำหนักไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาหาหมอหนึ่งว่าเนี่ยลดไปจากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบสามพูดง่ายๆคือลดไปเจ็ดกิโลเลยนะครับไอ้คำว่าได้มาครบเจ็ดข้อเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนักหมอหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราจะมีการเช็คกันอยู่เป็นระยะว่าร่างกายเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างใครที่ลดน้ำหนักอย่าเช็คแต่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับอย่างคนเนี้ยน้ำหนักลดไปเจ็ดกิโลก็จริงแต่บางทีเนี่ยบางคนน้ำหนักอาจจะลดน้อยเช่นน้ำหนักลด หนึ่งถึงสอง โลแต่จริงๆแล้วเนี่ยไขมันหายไปเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ไขมันอย่างเดียวมันมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยเช่นกล้ามเนื้อเช่นน้ำในร่างกายบางทีคนกินอาหารไปยังไม่อุจจาระก็มีน้ำหนักของอุจจาระคงค้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูว่าร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะน้อยแค่ไหนเนี่ยนอกจากการที่เราดูน้ำหนักนะอันนี้สอนเพิ่มแล้วกันเนาะเราต้องดูอะไรด้วยทุกครั้งที่เราดูน้ำหนักเราต้องวัดสัดส่วนด้วยนะใครที่อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี ไปทวนบทที่หกกับบทที่ยี่สิบสามนะครับนะที่หมอหนึ่งเอา checklist มาให้ว่าเวลาน้ำหนักลดลงเราต้องเช็คอะไรบ้างเราจะได้รู้ว่าร่างกายเราเปลี่ยนเยอะน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางคนเนี่ยน้ำหนักลงสองกิโลแต่เอวลดไปสามนิ้วโอ้แสดงว่าอะไรแสดงว่าน้ำหนักที่ลดไปสองโลเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ลดสองโลหรอกมันอาจจะลดมากกว่านั้นก็ได้แต่เราอาจจะอยู่ในภาวะบวมน้ำเช่นผู้หญิงบางคนอาจจะอยู่ในช่วงประจำเดือนมานะก่อนประจำเดือนมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เราจะบวมน้ำน้ำหนักเลยขึ้นแต่จริงๆเนี่ยสัดส่วนลดไปต้องสามนิ้วแสดงว่าโอ้ไขมันมันลดเยอะกว่านั้นหรือใครที่เคยเห็นภาพหมอหนึ่งก็จะรู้ว่าตอนนั้นหมอหนึ่งน้ำหนักลดไปสองกิโลแต่เอวลดไปสอง สอง สามนิ้วเลยเพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักอาจจะลดไขมันอาจจะลดสี่โลก็ได้แต่กล้ามเนื้อเรามากขึ้นไงนะไขมันลดสี่โลกล้ามเนื้อเพิ่มสองโลเบ็ดเสร็จน้ำหนักอาจจะลดแค่สองโลแต่รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะนั้นให้ดูน้ำหนักดูสัดส่วนดูความรู้สึกในการใส่เสื้อผ้าพวกนี้นะครับนะจริงๆมันจะมีเจ็ดข้อกลับไปทบทวนในกลุ่มแล้วกันเนาะเนี่ยคนนี้ก็ได้มาครบเจ็ดข้อเลยแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ห้าสิบห้านะอีกไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวพอเจ็ดสิบสามก็เหลือหกสิบเก้า หกสิบห้า ห้าสิบเก้า ห้าสิบห้านะครับก็จะกลับไปเหมือนสาวๆได้นะครับคราวนี้หมอหนึ่งก็เลยอยากเอาเคสของเพื่อนท่านเนี่ยมาพูดให้ฟังเนาะว่าเจ็ดกิโลที่เขาลดไปหนึ่งเดือนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะบางคนเริ่มต้นไม่ถูกเนาะแล้วก็ฟังหมอหนึ่งหรือว่าอาจจะเคยฟังหมอคนอื่นมานะครับ แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยงงๆเนาะใครที่เคยดูคลิปอื่นมาก็จะรู้ว่าหมอหนึ่งมีสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดความผอมถูกไหมนะก็จะย้ำอยู่ทุกคลิปแบบนี้เอาให้จำได้ได้กำลังใจทุกวันเลยนะถ้าคนอยากจะลดน้ำหนักได้เนี่ยเราต้องทำให้ถูก step อย่างนักเรียนของหมอหนึ่งคนเนี่ยน้ำหนักเริ่มต้นแปดสิบอยู่ดีๆถ้าเราข้าม step ไปทำการออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงเลยนอกจากไม่ผอมแล้วนะร่างกายจะเกิดความเครียดด้วยเพราะนั้นหลายคนก็ลองนึกดูใครที่อยากลดน้ำหนักและเห็นเพื่อนๆบางคนใน Facebook ของเราเนี่ยนะไปเข้ายิมออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จปั๊บผ่านไปหนึ่งเดือนเขาอาจจะดูแข็งแรงขึ้นนะแต่หุ่นเขาไม่ได้ผอมลงเลยเพราะการที่อยู่ดีๆอยากลดน้ำหนักแล้วเราคิดว่าเราอ้วนเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเราไปออกกำลังกาย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในยิมเนี่ยร่างกายจะเกิดความเครียดสูงขึ้นเยอะมากๆเพราะเดิมไม่เคยออกกำลังกายนะครับแล้วยิ่งการกินไม่ถูกต้องบางคนกินแบบอดอาหารเพราะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยอ้วนจากการที่กินเยอะเกินไปก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำตรงกันข้ามคือกินให้มันน้อยๆเลยกลายเป็นหนักกว่าเดิมอีกร่างกายเครียดเพราะว่าอาหารไม่พอร่างกายเครียดเพราะออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วสุดท้ายก็นอนไม่หลับมันก็จะวนอยู่เป็นวังวนแบบนี้ทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจพีระมิดความผอมคุณจะค่อยๆทำจากล่างขึ้นบนถูกไหม step ที่หนึ่งที่หมอหนึ่งเคยพูดไปย้ำเหมือนเดิมนะคือเรื่องของสารอาหารยิ่งใครน้ำหนักเยอะๆนะเกินเจ็ดสิบโลขึ้นไปผมบอกเลยว่าลดง่ายมากไม่งั้นนักเรียนท่านนี้เขาจะลดได้เหรอจากแปดสิบหรือเจ็ดสิบสามในระยะเวลาแค่เดือนเดียวอะถูกไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสารอาหารจะสำคัญที่สุดถามว่าท่านนี้ออกกำลังกายเยอะไหมตอนแรกไม่เยอะยิ่งคนที่น้ำหนักเกินร้อยแรกๆนะแทบไม่ได้ออกกำลังกายเลยหมอหนึ่งบอกเลยว่าอ่ะอยากได้กำลังใจใช่ไหมลองยังไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะแต่ปรับอาหารตามผมก่อนนะสักหนึ่งสัปดาห์แล้วเดี๋ยวพอลดลงนะคนเราจะเริ่มมีกำลังใจเองเพราะเขาจะคิดว่าขนาดยังไม่ออกกำลังกายยังลดได้เลยหมอแสดงว่าถ้าออกกำลังกายเพิ่มสักห้านาทีสิบนาทีมันต้องดีกว่านี้สิถูกไหมเนี่ยแหละคือเคล็ดลับโอเคเปล่าทำให้ถูก step เท่านั้นเองเพราะนั้นคำว่าสารอาหารเนี่ยพูดง่ายๆคือเจ็ดกิโลหนึ่งเดือนเนี่ย หมอหนึ่งแค่บอกเขาเองว่าเขากินอะไร แต่ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอหนึ่งหรือจะสมัครเรียนกับหมอหนึ่งบอกก่อนนะว่าผมไม่สอนเมนูอาหารว่าวันนี้กินกะเพราไก่เย็นนี้กินสุกี้น้ำไม่เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้เป็นความผิดพลาดมากๆเลยของหลายๆคนที่ไป train กับคนนั้นคนนี้มานะครับนะแล้วเขาแจกเมนูอาหารให้พอวันหนึ่งคุณลองนึกภาพว่าถ้าหมอหนึ่งแจกเมนูอาหารให้ทุกคนอ้าวใครที่ฟังหมอหนึ่งอยู่ใน YouTube วันนี้เอาเมนูอาหารไปนะครับวันหนึ่งหมอหนึ่งเลิกให้เมนูอาหารทุกคนจะกลับไปเป็นไงครับก็จะกลับไปอ้วนเหมือนเดิมทันทีเลยเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ต้องกินอะไรเพราะนั้นสิ่งที่ผมจะสอนวันนี้คือไม่ใช่ทฤษฎีนะแต่มันคือสิ่งที่คุณเอาไปปฏิบัติได้เลยว่าอ๋อถ้าเราชอบเมนูแบบนี้เราเป็นคนชอบกินหมูเราเป็นคนชอบกินไก่เราจะทำเมนูอะไรดีที่มันเหมาะกับตัวเองในปริมาณที่เหมาะสมสิ่งนี้สำคัญกว่าโอเคไหมผมอยากให้นะวันหนึ่งที่หมอหนึ่งไม่ได้มานั่งแนะนำคุณแล้วคุณก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ปกติ โอเคเปล่านะครับเนาะเพราะนั้นอันที่หนึ่งเราจะดูเรื่องสารอาหารอ่ะคราวนี้มาดู คำว่าสารอาหารในที่นี้เนี่ยง่ายๆเลยนะถ้าใครอยากเริ่มต้นเหมือนบางคนเพิ่งมาเจอหมอหนึ่งคลิปนี้คลิปแรกนะให้แยกก่อนนะครับสิ่งที่ปรับง่ายที่สุดถ้าไม่รู้จะปรับอะไรเลยนะสิ่งที่ปรับง่ายที่สุดคือ เครื่องดื่มเครื่องดื่ม หลักๆคนเราเวลาอ้วนนะอ้วนจากเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลโอ้โหแต่บางคนไม่รู้ไงบางคนเข้าใจว่าเว้ยจริงๆที่เราอ้วนอ่ะของมันของทอดแล้วก็นั่งกินน้ำหวานอยู่จริงๆมันมาจากน้ำตาลแต่ไม่ค่อยมีใครพูดเพราะอะไรเพราะว่าทุกวันนี้อุตสาหกรรมอาหารในประเทศเราหรือทั้งโลกเลยนะ น้ำตาลคือสิ่งที่ขายดีที่สุดแม้กระทั่งของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเขายังบอกว่าตอนเช้ากินคอนเฟกได้ซึ่งจริงๆมันกินไม่ได้หรอกเพราะอะไรคอนเฟกมันเป็นอาหารแปรรูปซึ่งในนั้นก็มีสารที่กระตุ้นน้ำตาลอยู่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะผอมนะเจ็ดกิโลหนึ่งเดือนง่ายๆเลยคนน้ำหนักเยอะๆนะไม่รู้จะทำอะไรวันแรกให้ไปลดน้ำตาลหมอหนึ่งเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งคือลดน้ำหนักเจ็ดวันทำวันละหนึ่งอย่างใช่ไหมวันแรกอะงดน้ำตาลก่อนเลยงดน้ำตาลจากเครื่องดื่มก่อนเลยนึกไม่ออกกินอะไรน้ำเปล่าชากาแฟดำกินอยู่สามอย่างเนี้ย ไม่ได้หมายความว่ากินกาแฟดำแล้วจะผอมนะอย่าเข้าใจผิดนะแต่การที่คนเราผอมจากชาคนที่เราผอมจากกาแฟดำผอมจากน้ำเปล่าได้เพราะเราเปลี่ยนเครื่องดื่มที่เราเคยกินแล้วมีน้ำตาลเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาล เพราะระบบพลังงานคนเรามันมีสองระบบเคยพูดไปทุกคลิปเลยอย่าเพิ่งเบื่อนะโอเคไหมอยากให้จำได้นะครับว่าระบบพลังงานของเรามีใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักกับใช้ไขมันเป็นหลักเนาะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำตาลมันจะใช้น้ำตาลก่อนแล้วแต่ก่อนคุณกินน้ำตาลเยอะไหมล่ะเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำมีแต่เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเพราะนั้นไม่แปลกว่าน้ำตาลที่ใช้ไม่หมดจะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันได้เพราะถ้าเราปล่อยให้น้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเรานานๆเราจะเป็นเบาหวาน โอเคไหมนะครับเพราะนั้นเปลี่ยนเครื่องดื่มก่อนง่ายที่สุดเลยแต่พวกเครื่องดื่มแต่พวกน้ำตาลที่อยู่ในอาหารพวกนี้เราเลี่ยงไม่ได้เนาะเลี่ยงได้ง่ายที่สุดก็คืออย่าไปซดพวกน้ำแกงน้ำซุปแล้วก็พวกกะเพราที่เขาทำมาแฉะๆแล้วก็เลี่ยงในการตักน้ำนึกง่ายๆที่สุดเลยก็คือส้มตำส้มตำที่เขาตำตำตำมาเสร็จแล้วมีน้ำแล้วเราชอบเอาข้าวเหนียวไปจิ้มแล้วก็กินโอ้โหอร่อยมากเลยเนาะในนั้นนะทั้งชูรสทั้งน้ำปลาบวมด้วยนะบวมโซเดียมถูกไหมน้ำตาลน้ำตาลปี๊บผงปรุงรสต่างๆพวกนี้ต้องระวังก็เลี่ยงไอ้ส่วนที่เป็นน้ำๆไปนะครับนะคราวนี้อาหารปรับอะไรอีกพอเราปรับน้ำตาลไปได้สัก สองสาม วันผมจะบอกเลยว่าคุณจะเจอภาวะภาวะหนึ่งที่เรียกว่าภาวะโหยน้ำตาลเพราะแต่ก่อนเราติดน้ำตาลมากๆพอติดน้ำตาลมากๆร่างกายก็พยายามบอกว่าเราไปกินน้ำตาลนะไปกินน้ำตาลหน่อยสิอ่าแต่ถ้าวันรุ่งขึ้นมันเรียกให้คุณไปแบบอยากกินน้ำตาลแต่คุณไม่กินมันจะเคาะประตูให้คุณแบบอยากน้ำตาลอยู่ประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีร่างกายเราฉลาดถ้าบอกเฮ้ยอยากโหยของหวานจังเลยโหยน้ำเปล่าโหยน้ำอัดโหยน้ำอัดลมจังเลยแต่เราไม่กินนะผ่านไปยี่สิบนาทีเดี๋ยวมันไปเอาพลังงานจากไขมันมาใช้เองแล้วความหิวมันจะหายไปท่องไว้เลยนะหมอหนึ่งสอนนักเรียนตลอดว่าความหิวมันจะมาเป็นลูกคลื่นใครเคยที่ตื่นมาตอนเช้าแบบหิวมากๆแต่พองานยุ่งปั๊บขายของทำนู่นทำนี่ปั๊บเอ้าลืมไปเลยว่าหิวเพราะความหิวมันมาเป็นลูกคลื่นมันไม่มาตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน บอกว่าให้เราไปกินแล้วไม่ได้กินนะมันจะไปเอาไขมันมาใช้โอเคไหมแต่มันจะเริ่มมีความหิวเกิดขึ้นแปลกๆอย่างหนึ่งคือเป็นความหิวที่พอไม่ได้น้ำตาลแล้วอยากได้สารอาหารที่เหมาะสมนะครับสารอาหารที่จะเหมาะสมได้เนี่ยจะต้องตรงสองข้อนี้ข้อที่หนึ่งคือ จะต้องกิน โปรตีนให้อิ่มอ่าจะต้องกินโปรตีนให้อิ่ม keyword คือคำว่าอิ่มนะสำหรับใครที่เรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ไปดูบทที่สามบทที่สามเนี่ยจะสอนเรื่องการนับโปรตีนตามน้ำหนักตัวใช้เวลาเรียนนิดนึงนะครับไปทบทวนดูนะประมาณเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งแต่คุณจะจำได้ว่าอ๋อเฮ้ยจำได้แล้วว่าหมอหนึ่งเคยสอนว่านับโปรตีนแบบนี้แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เรียนกับหมอหนึ่งมาก่อนเลยนะ keyword เลยนะอยากลดน้ำหนักพรุ่งนี้กินโปรตีนให้อิ่มก่อน key คือคำว่าอิ่มเวลาเรากินอาหารเนี่ยมันควรจะมีลำดับการกินที่ถูกต้องแต่ก่อนเนี่ยใครที่กินบุฟเฟ่นะแล้วรู้สึกว่าร่างกายอ้วนง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเปิดบุฟเฟ่มาคุณดูดน้ำก่อนเลยน้ำหวานน้ำที่มีน้ำตาลเก๊กฮวยมีน้ำตาลน้ำอัดลมพวกนี้พอกินเสร็จปั๊บร่างกายคนเราเนี่ยมันยังไม่มีอะไรตกถึงกระเพาะนะครับมันจะดูดซึมน้ำตาลได้เร็วมากเพราะตอนนั้นคุณกำลังหิวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินสิ่งที่เป็นโปรตีนหรือใยอาหารลงไปก่อนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ย้อนกลับไปถ้าร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้น้อยในเลือดมีน้ำตาลน้อยมันก็ไม่อ้วนสิถูกไหมเออเพราะฉะนั้นกินโปรตีนให้อิ่มก่อนลำดับการกินมันควรจะเป็นพวกผักโปรตีนไขมันไขมันที่ติดมากับโปรตีนก็กินได้นะไม่ได้กินไม่ได้นะครับแล้วก็ถึงจะเป็นพวกแป้งแล้วสุดท้ายตบด้วยของหวานน้ำตาล จริงๆถ้าเราอิ่มโปรตีนกับใยอาหารแล้วของหวานน้ำตาลเราจะไม่อยากเลยเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์หมอหนึ่งไปกินบุฟเฟ่ต์นะกินชาบูปิ้งย่างบางทีนะอยากกินไอติมแต่มันกินไม่ไหวแล้วมันความอยากมันหายไปเลยแต่ตอนแรกที่เราเข้าร้านไปเราจ้องแล้วนะว่าเราจะกินไอติมแต่พอเรากินโปรตีนกับใยอาหารได้อิ่มปั๊บมันจะหมดปัญหาพวกนั้นไปเลยยกเว้นว่าคุณเป็นคนที่มีโรคไตค่าไตเสื่อมหรือว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอันนี้อาจจะต้องจำกัดปริมาณโปรตีนแต่ถ้าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรพวกนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยนะการกินโปรตีนอิ่มไม่ทำให้คุณเป็นโรคไตโอเคไหมแล้วก็ทานเมื่อกี้ที่หมอหนึ่งบอกคือใยอาหารเนาะทานใยอาหารให้เพิ่มขึ้นก็คือพวกอะไรครับคือพวกผักนะและพอเรากินอิ่มเสร็จปั๊บสิ่งที่มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าแป้งให้เราลดสิ่งที่เรียกว่าแป้งลงได้แก่อะไรบ้างข้าวเส้นขนมปังนะครับนะผลไม้ต่างๆผักหัวข้าวโพดเผือกมันฟักทองกินได้แต่ลดปริมาณมันลง หรือไม่กินซ้ำซ้อนในมื้อเดียวกันพูดเกือบทุกคลิปเลยนะคำว่าไม่กินซ้ำซ้อนในมื้อเดียวกันมื้อนี้กินข้าวไม่กินขนมปังมื้อนี้กินผลไม้ไม่กินข้าวเห็นภาพเปล่าไม่งั้นคุณจะกินแป้งทุกอย่างรวมกันในมื้อเดียวไปหมดเลยแต่ก่อนใครที่ชอบกินสลัดข้าวโพดเอยมันเอยเสร็จรับกินกับข้าวด้วยตบด้วยผลไม้อีกมันจะเป็นสลัดที่ผอมได้ยังไง โปรตีนบางคนก็ไม่มีด้วยมีแต่ผักกับอะไรกับผักหัวกับผลไม้โปรตีนไม่มีเลยมันก็ไม่อิ่ม เห็นภาพเปล่าบางคนราดน้ำสลัดหวานๆอีกนะครับเพราะนั้นสลัดก็ไม่ได้ทำให้ผอมหรอกถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารเนาะพอกินได้แบบนี้ปั๊บนะเข้าใจเรื่องสารอาหารนะเจ็ดวันผอมแล้วไม่งั้นคนนี้จะหนึ่งเดือนลดเจ็ดโลหรอถูกเปล่าทั้งๆที่ออกกำลังกายไม่ได้หนักเลยอะนะครับพอคุณเข้าใจเรื่องสารอาหารคุณถึงจะไปทำ step ที่สองคือ จัดเวลา จัดเวลาการทาน หรือที่หลายๆคนเรียกว่าการทำ ไอ เอฟ อ่าขั้นที่สองคุณถึงจะไปเริ่มทำ ไอ เอฟ แต่บางคนที่ไม่ได้เรียนกับหมอหนึ่งมาก่อนนะครับ การทำ ไอ เอฟ เนี่ยอาจจะเริ่มต้นง่ายๆแค่ สิบสอง ชั่วโมงก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมีงานวิจัยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารเข้าไปร่างกายจะใช้พลังงานจากสิ่งที่เรากินก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราหยุดกิน นะ สิบสอง ชั่วโมงเป็นต้นไปจะเริ่มตรวจพบว่าร่างกายมีการสลายไขมันได้ดีขึ้น เขาเลยบอกว่าถ้าเริ่มต้นอยากลดน้ำหนักได้ดี ให้มีช่วงหยุดทาน ให้มีช่วงหยุดทานนะ สิบสอง ชั่วโมง ขึ้นไป อ่า เช่นวันนี้กินมื้อสุดท้าย สองทุ่ม หลัง สองทุ่มกินน้ำเปล่าเลยนะ แล้วตื่นมาตอนเช้าอย่าเพิ่งกินอะไรนะ หลัง แปดโมงเช้าถึงเริ่มกิน อันเนี้ยคือพื้นฐานการเริ่มต้นทำ ไอ เอฟ แล้วพอคุณปรับสารอาหารได้ถูกต้อง คุณค่อยไปปรับทำ ไอ เอฟ เป็นไง สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก พวกนี้ได้ โอเคไหม แต่ถ้าอยู่ดีๆ คุณไปเริ่มต้น step ที่สองก่อน บางคนบอกอยากผอมไปฟังมาหลายคลิปมากใน Facebook YouTube TikTok ฟังมาหลายคลิปเลยให้ทำ ไอ เอฟ ทำ สิบหกทับแปด ไม่ผอม เฮ้ย ทำไงดีไม่ผอม ไม่ผอมแสดงว่าเราทำน้อยไปหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวทำ สิบแปดทับหก สิบแปดทับหก เอ้ย ทำไมไม่ผอม เราทำน้อยไปหรือเปล่า สุดท้ายกินวันละมื้อ ยี่สิบสามทับหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ผอม เอาคราวนี้แย่แล้วสิ จะอดอาหารสักสามวันเลยเหรอถึงจะผอม ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ จริงๆถ้าทำ สิบหกทับแปด ก็ผอม ถ้าสารอาหารคุณถูกต้อง เห็นภาพเปล่า มันไม่ได้สำคัญว่าคุณอดกี่ชั่วโมงนะ แต่มันสำคัญว่าใน แปด ชั่วโมงที่คุณกินน่ะ คุณกินอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงสำคัญไง โอเคไหม กาดาวไว้เลยนะ ตรงนี้ถึงสำคัญ ไม่งั้นคุณจะไปเข้าใจผิดว่า โอ๊ย อด สิบแปด ชั่วโมงไม่ผอมเลยต้องอด ยี่สิบสาม ชั่วโมง ไม่ใช่ ไปแก้สารอาหารก่อน นักเรียนผมก็ทำแบบเนี้ย โอเคไหม อ่ะ เสร็จปั๊บ พอเราทำแบบนี้ สองบรรทัดแรกเสร็จจะเกิดอะไรขึ้น การที่คุณงดน้ำตาล ลดแป้ง กินโปรตีนได้อิ่มนะครับ นะ เรียงลำดับการกินได้ถูกต้อง แล้วทำ ไอ เอฟ อยู่บ้าง มันจะทำให้ร่างกายเริ่มปล่อยไขมันสะสมออกมา คราวนี้ในเลือดคุณจะมีแต่ไขมันสะสมรอใช้เลย จะใช้ได้ดีหรือไม่ดีขึ้นกับอย่างที่สามคือการสร้าง การสร้าง ระบบเผาผลาญ อ่า สร้างระบบเผาผลาญ คุณหมอคะ ระบบเผาผลาญพังแล้วทำยังไงดี จริงๆคำว่าระบบเผาผลาญเนี่ย อ่ะ พูดให้ฟังแล้วกันเนาะ นะ ดีใจทุกคนตั้งใจฟังนะครับ คำว่าระบบเผาผลาญจะดีหรือไม่ดีในในทางการแพทย์เนี่ยนะ เราพูดถึงสองอย่างด้วยกัน อันที่หนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า ฮอร์โมนไทรอยด์ อ่า ฮอร์โมนไทรอยด์ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ป่วยเป็นโรคไทรอยด์นะ หรือกินยาลดน้ำหนักมาเยอะๆนะ แล้วเริ่มมีอาการเกี่ยวกับไทรอยด์แบบเหงื่อแตกใจสั่นน้ำหนักขึ้นง่ายเฉื่อยชาพวกเนี้ยนะครับ มักจะไม่ต้องตรวจหรอก มันมักจะปกติ ยกเว้นใครที่อยู่ดีๆน้ำหนักลงเร็วฮวบฮาบน้ำหนักขึ้นเร็วฮวบฮาบแบบนี้เลย อันนี้ต้องไปตรวจไทรอยด์เนาะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเราไทรอยด์มักจะปกติอยู่แล้ว ยกเว้นว่าจะป่วย กับอันที่สองคือระบบเผาผลาญดีไม่ดีเราดูตามมวลกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอยากลดน้ำหนักเดี๋ยวฉันไปวิ่งดีกว่าแล้วก็งงว่าตัวเองทำไมไม่ผอมการที่เราจะผอมได้เนี่ยมันจะต้องมีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่จะทำให้มวลกล้ามเนื้อเหมาะสมคือการออกกำลังกายที่มี weight training ร่วมด้วย weight แปลว่าน้ำหนักเพราะฉะนั้น weight training คือ planking squat นู่นนั่นนี่ถ้าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบบภรรยาใช้ไปซักผ้าแล้วเราก็บิดผ้าเนี่ยได้ใช้กล้ามเนื้อแล้วถูกไหมได้ใช้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อหลังอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ยเดินเยอะๆก็ได้ใช้กล้ามเนื้อสะโพกกับหน้าขาใครมีลู่วิ่งที่บ้านก็เดินน้ำหนักเยอะหน่อยอย่าไปวิ่งเดี๋ยวเจ็บเข่าใช่ไหมก็อาจจะเดินชันเอาเนี่ยก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นพวกเนี้ยพอกล้ามเนื้อมากขึ้นจะทำให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีพอใช้น้ำตาลได้ดีใครเป็นเบาหวานก็จะหายเสี่ยงเบาหวานใครที่น้ำหนักเยอะร่างกายก็จะระบบเผาผลาญใหญ่ขึ้น เห็นภาพเปล่าทำแค่สาม step เนี่ยนะ ก็ผอมแล้ว แล้วพอน้ำหนักคุณเริ่มลงไปเรื่อยๆอย่างนักเรียนคนนี้นะผมก็จะจินตนาการไว้แล้วว่าเขาลงไปเจ็ดกิโลในหนึ่งเดือนใช่ไหมอีกสักประมาณสองสัปดาห์เขาจะเจอปัญหาที่เรียกว่า น้ำหนักเริ่มนิ่ง อ่าหมอหนึ่งรู้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าปกติแล้วร่างกายคนเรามองไขมันเป็น พลังงานสะสมเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำหนักมันเริ่มลงไขมันสะสมเริ่มหายไปร่างกายก็จะมองว่าณวันหนึ่งถ้าเราอดอาหารล่ะเราต้องอดอาหารแบบจำเป็นล่ะแล้วเราจะเอาไขมันที่ไหนเป็นพลังงานสำรองถูกไหมมันก็จะพยายามให้น้ำหนักของคุณมันลดช้าลงเรื่อยๆจนสุดท้ายถ้าคุณไม่ทำอะไรบางอย่างนะจะทำให้น้ำหนักคุณนิ่ง แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดน้ำหนักนิ่งแล้วดูว่าแก้ยังไงใช่ไหมคุณทำสาม step นี้ให้ได้ก่อน พอทำสาม step นี้ได้เสร็จปั๊บค่อยไปหาวิธีแก้น้ำหนักนิ่งแล้วพอน้ำหนักคุณนิ่งอย่างคนเนี้ยหมอหนึ่งก็มองว่าถ้าสมมติลดน้ำหนักไปเหลือเจ็ดสิบสามน้ำหนักอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเริ่มนิ่งพอเหลือเจ็ดสิบเริ่มนิ่งอ่ะแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งเสร็จลดไปอีกห้ากิโลหรือหกสิบห้าเริ่มนิ่งแก้ไปเสร็จคนเราเนี่ยจะเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งอยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้วก็จะเจอจุดที่เราได้น้ำหนักที่พอใจถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะปรับการกินกันอีกทีนึงแล้วดูว่าทำยังไงให้ยั่งยืนไม่ต้องกลับมาลดน้ำหนักแบบนี้อีกแล้ว ไม่งั้นบางคนก็จะวนกับการซื้ออาหารเสริมอยู่ว่าเออซื้ออาหารเสริมอ้วนเสร็จซื้ออ้วนเสร็จซื้ออ้วนเสร็จซื้ออย่าทำแบบนั้นเพราะอะไรเพราะมันมีวิธีที่ยั่งยืนแต่ทำสาม step แรกเนี่ยให้ให้เหมาะสมก่อนเห็นไหมปรับสารอาหารทำ ไอ เอฟ บางคนยังทำ ไอ เอฟ ไม่เป็นก็หยุดสิบสองชั่วโมงไปก่อนนะครับแล้วกระตุ้นระบบเผาผลาญออกกำลังกายนิดหน่อยนะ สิบถึงสิบห้า นาทีเอง นะ นักเรียนผมแต่ละคนน้ำหนักเริ่มต้นหนึ่งร้อยหกสิบโลอย่างนี้ให้ออกกำลังกายเป็นหนึ่งชั่วโมงนะได้ยินอย่างเดียวแค่ได้ยินก็ไม่อยากออกแล้วถูกไหมบางคนอายุแปดสิบอ่ะนักเรียนผมหลายคนเรียนเพื่อเอาไปสอนคุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่ออายุแปดสิบหกปีเขามากลับมาอวดว่าลดไปได้ตั้งเจ็ดกิโลค่ะคุณหมอไปไหนก็มีแต่เพื่อนทักว่าอุ้ยทำไมอายุเยอะยังลดน้ำหนักได้นะ เพราะอะไรเพราะมีความรู้โอเคไหมนะครับก็หวังว่าจะได้กำลังใจนะวันนี้ก็เป็นการทวนพีระมิดความผอมให้ฟังแล้วก็ให้ได้กำลังใจไปด้วยว่ามันมีคนที่ลดได้เจ็ดกิโลในหนึ่งเดือนถ้าเขาทำได้คุณก็ทำได้ เนาะส่วนใครที่ถามมาหลังไมค์ว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ด้วยนะครับนะแล้วบางคนก็อยากเข้าแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต่างกับคลิปที่หมอหนึ่งลงใน YouTube ยังไงคือต้องบอกว่าในแต่ละ step เนี่ยใครที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักอาจจะเอาคลิปความรู้ในนี้หรือคลิปความรู้ในช่องไปลองปรับเองก่อนได้นะเจอปัญหาแล้วมาเข้ากลุ่มได้ไม่ว่ากันเลยนะครับเพราะหมอหนึ่งบอกแล้วว่าผมให้ความรู้ผมไม่เคยกักอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนผมหรือไม่ใช่นักเรียนผมก็ตามแต่ใครที่อยากเรียนละเอียดลงไปมากกว่านั้นว่าเฮ้ยน้ำหนักตัวของเราประมาณนี้หนูน้ำหนักแปดสิบหนูน้ำหนักหนึ่งร้อยหนูน้ำหนักห้าสิบห้ามันมีส่วนไหนที่ต่างกันในเรื่องของสารอาหารบ้างซึ่งในกลุ่มเนี่ยหมอหนึ่งจะเจาะเป็นทีละอย่างทีละคลิปสารอาหารแต่ละสารอาหารก็จะสอนประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีเลยนะเพราะอะไรมันเหมือนดูซีรีส์หนึ่งตอนนะแต่มันเป็นซีรีส์ที่คุ้มค่ามากเพราะคุณสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ตลอดชีวิต คนเราไม่ได้ตามหาพวกยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมลดน้ำหนักนะ แต่เราตามหาความรู้ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ถูกต้องซึ่งเอาจริงๆโรงเรียนไม่มีหลักสูตรพวกนี้สอนแม้กระทั่งตอนเรียนหมอก็ไม่มีหลักสูตรพวกนี้สอนด้วยแต่มันเกิดจากอย่างอันเนี้ยพีระมิดความผอมเนี่ยคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตมันไม่มีหรอกแต่มันเกิดจากประสบการณ์ที่ผมสอนนักเรียนมา สองหมื่น กว่าคนให้เขาลดน้ำหนักได้ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นสารอาหารก็จะมีสอนโปรตีนบางคนไม่รู้จักเลยว่าโปรตีนได้แก่อะไรบ้างเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้อะไรไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ไม่ผิดนะถ้าเรารู้ป่านนี้เราผอมไปแล้วถูกไหมแต่เพราะเราไม่รู้เราเลยจำเป็นต้องเรียนนะครับนะแป้งได้แก่อะไรบ้างเครื่องดื่มเนี่ยเลือกยังไงนะครับฉลากโภชนาการอ่านยังไงบางคนอ่านไม่เป็นบางวันดูแต่พลังงานเท่าไหร่อย่างเดียวซึ่งจริงๆหมอหนึ่งบอกแล้วถ้าคุณอยากลดน้ำหนักคุณไม่ต้องดูแคลอรี่เลยนะว่าพลังงานเท่าไหร่ดูสารอาหารฉลากอย่างอื่นให้เป็นดูคาร์บรวมดูน้ำตาลดูใยอาหารดูโปรตีนอ่านแค่เนี้ยนะครับนะแค่นี้ก็ผอมแล้วเนาะแล้วก็ผักกินยังไงผลไม้กินยังไงบางคนเนี่ยไปพลาดผลไม้ไม่เข้าใจเลยได้แป้งเข้าไปเยอะเลยนะครับนะอันนี้ก็จะสอนครบเลยแล้วก็เรื่อง ไอ เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยสำหรับคนที่ลดน้ำหนักด้วยตัวเองมาก่อนแล้วอยากรู้ว่าทำยังไงให้สุขภาพดีนะครับไม่งั้นจะกลายเป็น ไอ เอฟ ที่เครียดเกินไปมันมีตัวอย่างนะเพราะว่ามีนักเรียนอยู่ สองหมื่น กว่าคนเลยเขาจะทำหลากหลายอาชีพมากบางคนทำงานเป็นเวลาบางคนทำงานไม่เป็นเวลาคุณก็ดูเสร็จปั๊บก็ไปลอกตามแล้วก็จะมีพวกคำถามที่เจอบ่อยเกี่ยวกับ ไอ เอฟ คุณก็เข้าไปศึกษาได้เลยนะครับเพราะเพื่อนๆถามกันมาหลายคำถามเป็นคำถามที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอก่อนเราจะรู้วิธีแก้ก่อนและวิธีการสร้างระบบเผาผลาญนะครับมีท่าออกกำลังกายอยู่ท่าหนึ่งที่ใครก็ทำได้และถ้าทำถูกต้องนะระบบเผาผลาญดีด้วยเพราะมันออกท่าเดียวมันได้พลังงานเยอะนะโดยที่ใช้ สิบถึงสิบห้า นาทีเองแล้วคุณก็จะรู้ว่าทำยังไงให้มันประหยัดเวลามากขึ้นไม่อยากออกกำลังกายหนักๆนานๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกกำลังกายนานนะครับวันไหนมีเวลาเยอะหน่อยก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงผมจะไม่เคยออกกำลังกายเกินหนึ่งชั่วโมงเลยแต่วันไหนไม่มีเวลาผมออก สิบถึงสิบห้า นาทีด้วยซ้ำคือแค่พยายามทำให้กล้ามเนื้อของเราหรือระบบเผาผลาญของเรามันดีอยู่เสมอโอเคไหมแล้วเอาเวลาที่เหลือผมก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่ผมชอบทำเล่นกับน้องหมาบ้างนะครับนั่งดูซีรีส์บ้างอ่านหนังสือบ้างอยู่กับต้นไม้บ้างคือเรามีงานอย่างอื่นที่เราต้องทำกับครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายนานๆก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีวันไหนไม่มีเวลาถ้าเรามีความรู้เราก็ยังออกกำลังกายแล้วรักษาระบบเผาผลาญได้แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งด้วยใครที่สมัครเรียนตอนนี้นะครับเข้ากลุ่มตอนนี้จะมีแถมพิเศษเป็น checklist นะครับเกี่ยวกับน้ำหนักนิ่งว่าต้องแก้อะไรยังไงทุกครั้งที่น้ำหนักนิ่งกลับมาดูบทนี้แล้วคุณจะแก้ปัญหานั้นได้และทำยังไงให้การลดน้ำหนักยั่งยืนไม่ต้องกลับมาลดอีกแล้วโอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับนะเรียนจากมือถือก็ได้แท็บเล็ตก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วก็ไม่ได้เรียนพร้อมกันนะครับคือหมอหนึ่งลงคลิปไว้ให้แล้ว แล้วก็ทุกๆท้ายบทจะมีโพสต์ให้ถามคำถามด้วย หมายความว่าอะไร หมายความว่าใครที่สมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์ในการปรึกษากับหมอหนึ่งฟรียาวอีกหนึ่งปีเลยนะ แต่จริงๆเอาง่ายๆนะสามเดือนคุณก็ผอมแล้วนะครับ แต่ผมอยากให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นในหนึ่งปีเนี่ยหลังจากสมัครไปคุณติดปัญหาอะไรคุณถามท้ายบทแต่ละบทได้เลยโอเคไหมหมอหนึ่งก็จะเข้าไปตอบคำถามอยู่เรื่อยๆด้วยตัวเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสมัครเรียนนะครับนะตอนนี้นะครับสามารถสมัครเรียนได้ที่ ไลน์ at Healthy Hero นะครับนะปกติแล้วเนี่ยค่าสมัครเนี่ยใครที่ดูคลิปอื่นๆมาจะรู้ว่าอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นราคาค่าสมัครนะครับจะได้โปรโมชั่นพิเศษในราคาแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อัปเดตการเรียนได้ตลอดชีพที่เป็นคอร์สลดน้ำหนักเลยโอเคไหมนะครับเรียนที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับวันไหนว่างเข้าเรียนจริงๆมันมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด บทหลักอยากให้เรียนวันละบทใช้เวลาไม่ถึงเดือนเองคนนี้เลยลดไปได้ตั้งเจ็ดกิโลนะแต่วันไหนไม่สะดวกเข้าเรียนก็เว้นได้นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นก็มาเรียนโอเคไหมก็อำนวยความสะดวกให้นะครับนักเรียนของผมก็มีทั่วโลกเลยบางคนอยู่อเมริกาบางคนอยู่อังกฤษนะครับนะเพราะฉะนั้นใครก็เข้าเรียนได้โอเคไหมแล้วก็ไม่ได้ห่วงด้วยเอาความรู้ตรงนี้พอผอมแล้วคนในครอบครัวสนใจอยากลดน้ำหนักคุณไม่ต้องสมัครซ้ำคุณก็เอาความรู้ตรงเนี้ยไปให้คนในครอบครัวคุณลดน้ำหนักต่อโอเคไหมนะครับเพราะนั้นคุ้มค่ามากๆ สามพันเก้าร้อย บาทบางคนเคยจ่ายกับค่าอะไรไม่รู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาเยอะกว่านี้อีกอะอาหารเสริมเอ่ยนะครับยาลดน้ำหนักเอ่ยอุปกรณ์ออกกำลังกายเอ่ยสุดท้ายไม่ผอมเพราะอะไรไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นค่าความรู้ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับใครที่สนใจสมัครก็โอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ at Healthy Hero จะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ